เช่นความสุขความทุกข์กุศลอกุศลนะ มันจะเห็นนะความสุขความทุกข์มันก็อันหนึ่ง จิตก็เป็นอีกอันหนึ่ง กุศลอกุศลก็เป็นอย่างหนึ่ง จิตก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง แยกออกจากกัน นี่พอจิตเราตั้งมั่นนะเราก็ค่อยๆดูไปแยกขันธ์ไป มันแยกได้ง่าย ไม่ได้เจตนาจะแยกนะแค่รู้สึกเอามันก็เห็นแล้วว่า กายกับจิตคนละอันสุขทุกข์กับจิตคนละอันดีชั่วกับจิตมันคนละอัน ตรงนี้มันเป็นการเจริญปัญญาในขั้นต้น แล้วถัดจากนั้นก็จะขึ้นวิปัสสนาได้ ตรงที่สติเราเห็นสภาวะ ของรูปธรรมของนามธรรมนะมีจิตเป็นคนเห็นนะขันธ์มันแยกได้ เป็นการเจริญปัญญาขั้นต้น แยกรูปแยกนาม แล้วต่อมามันจะเห็นนะถ้าจิตเราตั้งมั่นอยู่นะ สติระลึกรูปกายมันจะรู้สึกนะร่างกาย เป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา มันรู้สึกไม่ใช่มันคิดนะ ไม่ใช่คิดว่าร่างกาย ไม่ใช่ตัวเราแต่มันรู้สึกเลยว่ามันไม่ใช่ตัวเรา ถ้าจิตเราตั้งมั่นพอนะสติระลึกรู้เวทนา ความรู้สึกสุขทุกข์ความรู้สึกไม่สุขไม่ทุกข์ เราก็จะเห็นว่าเวทนานะ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเหมือนกัน ความสุขเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปความทุกข์ ความเฉยเฉยไม่สุขไม่ทุกข์ก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเหมือนกัน
เอายกแขนซ้าย 5 ครั้ง ยก
ตรงที่เห็นว่าเกิดแล้วดับไปนะเรียกว่าเห็นอนิจจัง มันจะเกิดหรือมันจะดับนะเราสั่งไม่ได้ อันนั้นเรียกว่าเราเห็นอนัตตา ตรงที่เราสามารถ เห็นรูปธรรมร่างกายนี้เป็นไตรลักษณ์นะเราก็ขึ้นวิปัสสนาแล้ว ตรงที่เราสามารถเห็นได้ว่าสุขทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์นะ ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานะเราก็ขึ้นวิปัสสนาแล้ว ตรงที่เห็น กุศลอกุศลทั้งหลายเกิดขึ้นอย่างความโกรธเกิดขึ้นนะ เราก็เห็นมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาแล้วเราขึ้นวิปัสสนาแล้ว ลำพังเห็นตัวสภาวะธรรมนะ ก็เป็นปัญญาขั้นต้น ยังไม่ได้ขึ้นวิปัสสนาจะขึ้นวิปัสสนาต่อเมื่อ เห็นความจริงของสภาวะธรรมทั้งหลายทั้งปวง ว่ามันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาทั้งรูปธรรมทั้งนามธรรม เราจะเห็นได้นะจิตเราต้องมีกำลัง
เอียงมาให้เอียงมาให้
ที่หลวงพ่อจำชี้จำชัยพวกเรานะสังเกตให้ดีเถอะ สิ่งที่หลวงพ่อสอนเนี่ยเป็นเรื่องของการฝึกจิตให้มีกำลังนะในเบื้องต้น
แม่เอียงมาให้
จิตเรามีกำลังมันตั้งมั่นเด่นดวงขึ้นมาแล้วนะ ขั้นต่อไปก็คือเดินปัญญา ปัญญามีสองระดับ ปัญญาเบื้องต้นแยกรูปแยกนามไป แล้วปัญญาชั้นสูงเป็นวิปัสสนา นะ เดินวิปัสสนาคือเห็นความเป็นไตรลักษณ์
เอียงหน้ามาก่อน ลืมตาดิ
ของรูปธรรมนามธรรม ที่จริงมีปัญญาอีกชนิดหนึ่งนะคือโลกุตตรปัญญา เห็นอริยสัจ นะเห็นอริยสัจตัวโลกุตตรปัญญา ถ้าตัว วิปัสสนาปัญญานะก็จะเห็นไตรลักษณ์ของรูปนาม อันนี้ถ้าถึงเห็นอริยสัจถึงโลกุตระนั่นจะเห็น
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่อยู่ตรงนี้ แม่เอียงมาทางนี้ดิแม่เอียงมาทางนี้
อริยสัจปัญญารู้อริยสัจ
เออแม่เอียง อ่ะลืมตา อ่ะเกลี้ยงละ
การรู้ อริยสัจนั้นก็คือรู้ทุกข์ สิ่งที่เรียกว่าทุกข์ก็คือรูปนาม นะ ทีแรก เวลาเกิดอริยมรรคต้นๆนะ
น้ำก่อน
โลกุตตรปัญญายังไม่แก่กล้านะก็มีหลายระดับนะโลกุตตรปัญญา